CannConnect
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Cann Society ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะเราอยู่กันที่กองพัฒนายาไทยและสมุนไพรนะคะ โดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ กับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสองคนค่ะ ที่จะมาพูดคุยในเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ และทุกคนก็อยากทราบด้วย เราอยู่กับเภสัชกรหญิงน้องสอนนะคะ แล้วก็ทางแพทย์แผนไทยน้องแน็กนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม
โอ้โห วันนี้นะคะ เปิดรายการมาเราพูดกันไปแล้วว่าเราจะคุยในเรื่องของยานะคะ วันนี้เรามียามากมายเลยที่อยู่ด้านหน้าตอนนี้นะคะ เป็นยาแผนไทยนะคะ ที่ผลิตนะคะ โดยกองงานนี้
ต้องบอกว่าเราไม่น่าเชื่อนะครับว่าสูตรทางการแพทย์แผนไทยของเรานี่มีหลายสูตรเหลือเกิน
ใช่ แล้วที่สำคัญมันพัฒนามากนะคะ
เยอะมากเลย
โดยมีการควบคุมคุณภาพ มีการนำตำรับยาเนี่ยให้ออกสู่ประชาชนแล้วก็คนใช้เนี่ยได้อย่างชัดเจน แล้วก็เป็นที่ยอมรับมากเลยในปัจจุบันนี้ เพราะสมุนไพรเนี่ยเป็นที่โด่งดังมากๆ โดยเฉพาะในประเทศไทยของเรา
เราลองมาเจาะแต่ละสูตรดีไหมว่าแต่ละสูตรมันช่วยอะไรด้วยบ้างเนี่ย
อืม ในด้านในด้านของยาไทยก่อน
ได้
ในเรื่องของยาไทยดีกว่า
ดีกว่า ตะกร้านี้ไหมคะ
ด้านนี้เลยค่ะ ยานี้จะเป็นตำรับยาที่ปรุงผสมด้วยกัญชานะคะ จะมีด้วยกัน สิบหก ตำรับที่เลือกมาเพราะว่าจะมีความปลอดภัย แล้วก็มีวิธีการปรุงที่ไม่ซับซ้อนค่ะ แล้วก็จะมีการประโยชน์สรรพคุณในการทางสาธารณสุขได้ดีนะคะ ตัวยาจะมีทั้ง สิบหก ตำรับเลย ก็จะเป็นยาทำลายพระสุเมน สุกสายยาไทยสาลี แก้ลมแก้เส้น แก้ลมขึ้นเบื้องสูงนะคะ หรือว่าจะเป็นในตำรับที่เป็นน้ำมันก็คือจะเป็นตำรับน้ำมันสนั่นไตรภพ หรือว่า
อืม
ยาที่เป็นขี้ผึ้งก็จะเป็นตำรับยาแก้โรคริดสีดวงนั่นเองค่ะ
น้องลอง
อันนี้คือยาแผนไทย
อาหารแผนไทย
ใช่ค่ะ
อืมแผน
แต่ว่าในแผน
ซึ่ง
ไทย
แผนไทยเนี่ยน้องลองจิ้มจิ้มสักสองสามอย่างขึ้นมาให้ดูได้ไหมว่ามันช่วยอะไรได้และใช้ยังไงนะครับ
อ่า ได้ค่ะ อ๋ออย่างเช่นนะคะที่ตอนนี้ใช้ในผู้ป่วยจริงๆเลยก็คือจะเป็นทำลายพระสุเมนนะคะ
ค่ะ
ตัวทำลายพระสุเมนเนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตพระสุเมนตัวนี้นะคะจะเป็นใบกัญชานั่นเองที่ใส่
ตัวไหนบ้าง เป็นใบ
ใช้ใบ
เข้าไป
กัญชา
กัญชา
ใช่ค่ะ แล้วก็สมุนไพรตัวอื่นอีกมากมายเลยที่เรา
ตัวนี้
อืม
แบบว่า
ตัวนี้ใบกัญชานี่ทำยังไงครับ
เจาะลึกไม่ได้
เอาแค่มาบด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 แล้วผสมลงไปตรงๆเลย
ใช่ค่ะมีการสตุก็คือการสตุเนี่ยเราจะเอาไปใช้ความร้อนด้วยการคั่วก่อนค่ะ
สตุ
ใบคั่วก่อน
ใช่ค่ะประมาณสิบห้านาทีแล้วเราค่อยเอามาบดใช่ค่ะ
การคั่วใบเรียกว่าสตุ ในกระทะอย่างเงี้ยเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นวิธีการทางแผนไทยเลยวิธีการปรุงยาก็คือเป็นการลดฤทธิ์ยาก่อน
อืม อืม โอเค แล้วสตุแล้วค่ะ สตุเสร็จปุ๊บ
ใช่ค่ะสตุเสร็จแล้วก็เอามาบดแล้วก็เอามาอ่าแร่งก่อนให้มันมีความ
อะไรนะคะ
ละเอียด
เอามา
แร่งค่ะ
แร่ง
แร่ง
แร่งนะครับ
แร่งคือการแบบคล้ายๆแบบ
<laughs> แบบ ใช่ค่ะแบบผ่านแร่งตะแกรงอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
ผ่านแร่งเหมือนให้ตะ แบบ
สะพายแร่ง
ค่ะให้มีความ
กรองกรองลงมา
ความละเอียดมากที่สุดที่เอามาใส่ในแคปซูลอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะตัวนี้
สตุแล้วก็แร่ง
ใช่ค่ะแล้วก็มาผสมกับสมุนไพรตัวอื่นๆที่อยู่ในตำรับยา
วันนี้เราได้ศัพท์สองคำนะคะ
ซึ่งตำรับยานี้จะถอดมาจากคัมภีร์เลย คัมภีร์โบราณเลยค่ะที่มีวิธีการที่ไม่ซับซ้อนเราสามารถเอามาใช้ได้
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เหมาะมากเลยที่พูดตอนแรกก็คือกับผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม
ก็เพราะ
ค่ะ
อ่า
ว่าผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวตัวน้อย แล้วก็จะมีลมค้างคาในช่องท้องมากเลยค่ะ
ค่ะ
ทำให้มีอาการที่แบบว่าขับถ่ายยาก ตัวนี้จะ
อืม
อืม
ช่วยดึงลมในช่องท้องของเราดันลงไปด้านล่างและให้ขับถ่าย
ดึงดันลม
ได้ปกติใช่ค่ะ
จะทำลายพระสุเมน
ดันลมแล้วเรา
ใช่ทำลายพระสเมนเหมือนว่าเป็นเข่าอยู่ตรงนี้
ทำลายพระสุเมรุแล้วเราก็ปล่อยลมออกไปไหมคะ
แล้วก็ทำลายเขา ดันลมใช่ค่ะ
มีการปล่อยลมออกไปปล่อยลมออกไป
ปล่อยลมออกไปใช่ด้วยการถ่าย
อื
งั้นยังไง
จะทำให้ถ่ายดีขึ้น
ม
งั้นยังไงเราก็ต้องทานเราต้องอยู่บ้านนะคะเพราะว่าเราจะมีการปล่อยลมออกไป
<laughs> ใช่ค่ะ บางทีก็คือจะช่วยขับลมให้ลมเคลื่อนได้ดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ายาส่วนมากเนี่ยจะมีรสร้อนนั่นเองใน
อืม
มีตัวไหน
ค่ะ
ช่วยขับลม
ดังๆอีกไหมนอกจากทำลายพระสุเมน
จะเป็นสุขสายญาติค่ะ
อ่าสุขสาย
ตอน
สุขสาย
ญาติ
นี้คือจะใช้กันในช่วงในแบบว่าผู้ป่วยที่มีอาการนอนไม่หลับหรือว่าอ่อนเพลีย
ญาติ
อืม
สายญาติแปลว่านอนไงคะ
ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ค่ะสุขสายญาติก็นอนหลับ
ใช่ค่ะ
นอน
ฝันด
ช่วยนอนหลับ
ี
สบาย
แบบช่วยให้ผ่อนคลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็อีกตัวนึงที่ช่วยในเรื่องการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือว่าชาปลายมือปลายเท้าก็คือแก้ลมแก้เส้นนั่นเองค่ะ
ในสุขสายญาติ
ที่จะใช้
อืม
หลักๆเลยในสามตัวนี้ค่ะ
ตัวแก้ลมแก้เส้นชาปลายมือปลายเท้านี่ชื่ออะไร
ใช่ค่ะ อ่าประมาณอะไรคะ
มีชื่ออะไรไหม
ชื่อชื่อยา
ชื่อชื่อยาตำรับยาแก้ลมแก้เส้น
ชื่อชื่อภาษาไทย
ชื่อ
เลยค่ะ
โอ้อันนี้ไม่มี
ยาแก้ลมแก้เส้น
ใช่ค่ะแก้ลมแก้
อะไรตื่นเต้นเลย
ชัดๆตรง
เส้นเลยจากตำรับยาเลยใช่ค่ะ
อันนี้ตรงไปนะเออ
ๆค่ะไม่สนุกเลยไม่สนุกเลย
จากโบราณเลยที่ถอดออกมา
<laughs> อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็มีในรูปฟอร์มคือเป็นผงแล้วก็มาใส่แคปซูล
ใช่ค่ะใส่แคปซูล
คุณดูแพคเกจจิ้งตอนนี้สิคือมอง
<laughs>
ไม่ธรรมดานะ
แล้วเนี่ย ใช่คือจากภาพลักษณ์เดิมที่เรารู้สึกว่ายาแผนไทยเนี่ยจะโบราณจะจะรับประทานทีต้องมานั่งตำหรือว่าจะต้องมีวิธีการต่างๆอันนี้ง่ายมาก
ทานยาก
นี่ทำเป็น blister ออกมามืออาชีพเลยจริงจังเลย
ใช่เป็นแพคเกจจิ้งที่สะดวกนะคะเอ่อมีมีฟอร์มของแคปซูลแล้วมีแบบไหนคะ
อืม
จะมีส่วนของน้ำมันค่ะ จะเป็นน้ำมันสนั่นไตรภพค่ะ
น้ำมันสนั่นไตรภพ
อันนี้จะช่วยเรื่องในการของผู้ป่วยที่มีอาการท้องมานจากโรคแบบมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะ เราจะเอาไปนวดบริเวณท้องเหมือนการไล่ลมลงเหมือน
อืม
อันนี้ไม่ได้ทานละอันนี้ใช้ใช้ใช้นวด
คล้ายๆ ค่ะ จะ
ใช้
เอา
เป็นการนวดภายนอก
นวด แต่ไม่ใช่น้ำมันหยอดนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
เอาไม่ใช่น้ำมัน
ไม่ใช่น้ำมัน
เป็นน้ำมัน
หยอด
หยอด
นวด
อ่านี่เป็น
จะเป็นการนวดท้องค่ะไล่ลม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนขี้ผึ้งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องริดสีดวง
อืม
หรือว่าโรคผิวหนังนั่นเอง พวกกากเกลื้อนเงี้ยค่ะจะเอามาทาได้
ที่เพิ่งใช้ทา
เป็นตรงไหนทาตรงนั้น
ใช่ค่ะใช้ทาภายนอกอันนี้จะเป็นยาภายนอกค่ะ
อืมตัวไหนตัวที่เป็นตัว
ด้านนี้เลยค่ะนี่ค่ะ
กระปุก
อ๋อ
อืมเป็นตรงไหนก็ทาเลยทา
ใช่
เออ
ตรงนั้น
ค่ะทาให้เคลือบผิวแล้วก็จะ
แต่พวกนี้คือคือจ่ายผ่านของทางคลินิกยา
ลดอาการคัน ใช่ค่ะ
ไม่มีการจำหน่ายทั่วไป
ไม่มีการจำหน่ายค่ะ
อืม
อืม
ฉะนั้นตรงนี้ใครที่สนใจก็สามารถที่จะแวะเข้ามารับบริการที่คลินิกที่นี่ก็ได้ที่กระทรวงสาธารณสุขก็ได้หรือว่านอกจากนี้แล้วมีจุดอื่นๆไหมคะที่ตอนนี้จ่ายยาตัวนี้อยู่
อันนี้จะมีจะมีโรงพยาบาลของรัฐนะคะที่เข้าร่วม เช่นการที่เป็นคลินิกกัญชาหน่วยงานเราจะเป็นหน่วยงานสนับสนุนสำหรับโรงพยาบาลไหนที่ไม่สามารถผลิตเองได้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าผลิตเองแต่ไม่ทันทางเราเนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนไปค่ะในส่วนนี้
อันนี้เรามีการเปิดรับไหมครับโรงพยาบาลที่สนใจมาเป็นหนึ่งในผู้รับอะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะหรือ
ตัวนี้ในเบื้องต้นนะคะปกติตำรับยาแผนไทยที่มีกัญชาปรุงผสมเนี่ยทางเราอะก็จะให้ทางโรงพยาบาลภูมิภาคที่เป็นโรงพยาบาลเครือข่ายของกรมเป็นผู้ผลิต
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามในกรณีที่ส่วนภูมิภาคเนี่ยผลิตไม่ทันตามความต้องการ ตัวนี้เราก็จะเป็นผู้มีหน้าที่ผลิตเสริม
อืม
ซึ่งโรงพยาบาลที่เข้าร่วมได้ค่ะ ก็คือจะต้องเป็นโรงพยาบาลที่ได้รับอนุญาตเกี่ยวกับการจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้า
ค่ะ
ก็คือเป็นตำรับกัญชาที่มีช่อดอกกัญชาเป็นส่วนผสมในการปรุงผสมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งยังไงก็ตามถ้าสมมติว่ามีความต้องการว่าอยากรับการสนับสนุนของยาเนี่ยสามารถติดต่อทำหนังสือติดต่อเข้ามาที่กรมขอรับการสนับสนุนได้
ค่ะ
ทางเราก็จะพิจารณาตามความเหมาะสมว่าโรงพยาบาลนั้นๆเนี่ยมีความต้องการในกลุ่มโรคใดเป็นพิเศษบ้าง
ค่ะ ตรงนั้นก็ต้องไปดูกันนะคะว่าความต้องการของแต่ละพื้นที่แต่ละที่เนี่ยเป็นอย่างไร
ค่ะ
ขอย้ำนะครับว่า
ก็สามารถติดต่อมาได้
ยาที่อยู่ตรงหน้านี้ไม่มีการจำหน่ายนะครับ เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าถ้าเป็นคนไข้ของทางคลินิกเนี่ยคือจะมอบให้ฟรีๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ทางโรงพยาบาลหรือทางคลินิกก็คือรับตัวยาฟรี แต่ว่าเรื่องของเอ่อค่าบริการทางแพทย์
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นแล้วแต่ของแต่ละที่ไปนะคะซึ่งตรงนี้ดีมากค่ะ
อ่า ครับผมครับผม
เพราะว่าเป็นการดึงยกระดับนะที่เราเรียกว่ายาแผนไทยนะขึ้นมาให้เป็นที่ยอมรับ
เมื่อก่อนแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนปัจจุบันมันเป็นเส้นขนานที่ห่างไกลกันมากนะ
มากขึ้น
วันนี้กรรมวิธีการผลิตก็ทำให้คุณภาพของแพทย์แผนไทยเนี่ยมีความทัดเทียมนะมีความเหมาะสมขึ้นเยอะ
ค่ะ มีความชัดเจนแล้วก็เข้าถึงได้ง่าย
ถูกถูกถูก
ค่ะแล้วก็รับประทานได้ง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะมากใช่ไหมคะ
Okay.
แต่ก่อนเนี่ยกว่าจะรับประทานได้ในแต่ละสูตรบางทีต้องต้ม
ใช่ค่ะปั้นเป็นลูกกลอนบ้างใช่ค่ะ
ลูกกลอน คุณเคยเห็นไหมเป็นลูกกลอนกลมๆอย่างเงี้ย
เคยเห็นเคยเห็นกินยากมาก
บาง แล้วบางครั้งมันก็เท่ากันไม่เท่ากันในในแต่ละเม็ดเนาะ
แล้วแต่อารมณ์คนปั้นอ่ะเออ
ใช่ ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นการปรับมาตรฐานเนี่ยให้เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น อันนี้พูดถึงในส่วนของยาตำรับไทยไปแล้วนะคะ ถัดมาเนี่ยตรงนี้ดีกว่าที่อยู่ในกล่องเนี่ย อันเนี้ยตอนนี้กำลังเป็นที่ยอมรับมากๆ
ค่ะ
หลายๆคนก็เริ่มใช้แล้ว เป็นน้ำมันกัญชาใช่ไหมคะ สูตรแรกที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเชื่อว่าทุกคนรู้จักสูตรของอาจารย์เดชา
อาจจะ
ค่ะ อธิบายสักนิดนึงค่ะของสูตรของอาจารย์เดชา
ได้ค่ะ ก็อันนี้ในเบื้องต้นนะคะ น้ำมันที่อยู่ในกล่องนี้ก็จะเป็นน้ำมันตำรับสามสูตรนะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวขวดขาวเนี่ยจะเป็นน้ำมันกัญชาตำรับหมอเดชาเป็นเรื่องของการใช้สนับสนุนเพื่อใช้ในการวิจัยทางการแพทย์แผนไทย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เริ่มต้นจากที่ทางอาจารย์เดชาค่ะ ท่านก็เหมือนเป็นหมอพื้นบ้านที่มีการเตรียมตำรับยาใช้ในกลุ่มผู้ป่วยของอาจารย์เอง
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามคือคืออาจารย์มองว่าประโยชน์ตัวของตำรับนี้มีประโยชน์มาก
ค่ะ
แล้วก็สามารถเอามาใช้ในผู้ป่วยได้แพร่หลาย ท่านอาจารย์ก็เลยยกตัวยานี้ให้เป็นสมบัติของชาติ
โอ
ค่ะ พอค้ราวนี้ทางกรมก็เลยรับมาใช้ในการวิจัยก่อนในเบื้องแรก เพราะว่าเราต้องการให้เห็นว่าการใช้น้ำมันกัญชาเนี่ยมีผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยที่ดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้ทำขนาดบรรจุ ห้าซีซี เพื่อ
เป็นขนาดวิจัย
บริหารใช่บริหารกระจายให้โรงพยาบาล
ค่ะ
ซึ่งโรงพยาบาลที่ร่วมวิจัยเนี่ยมีประมาณ สามสิบ แห่งทั่วประเทศนะคะ
สามสิบแห่ง เพื่อเก็บข้อมูลใช่ไหมคะ
ซึ่งตอน ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งตัวยาตัวนี้เองเนี่ยในการผลิตของเราเนี่ยเราใช้มาตรฐานการผลิตที่ดีแบบ จี เอ็ม พี ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ก็ผลิตล้อนกระจายออกไปแล้วเนี่ยประมาณ สี่แสน ขวดค่ะตัวนี้ก็คือใช่พอเราได้ผลของการวิจัยสักระยะหนึ่ง
ค่ะสี่แสนกว่าขวด
เราก็มีการขยายการผลิตในระดับที่มีการกระจายผู้ป่วยกว้างมากขึ้น
ค่ะ
ก็คือเป็นน้ำมันกัญชาตำรับหมอเดชาขนาด สิบ ซีซี
ขนาดใหญ่ขึ้นมา
อืม
ใช่ จะเป็นขวดสีชาตัวกล่องตรงกลางอะนะคะ
อืม ค่ะ ก็คือตัวนี้ นะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เองเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็เป็นการผลิตเพื่อใช้ในการช่องทางพิเศษแบบ เอส เอ เอส ก็คือเหมือนประมาณว่าตัวนี้ไม่ต้องใช้ในการวิจัย แต่เป็นการบริหารยาแบบช่องทางพิเศษ
เอสเอ
เอสเอ
เอสคืออะไรคะ
เอสคืออะไร
มาจาก Special Access Team ค่ะ ตัวนี้เป็น
เอ่อ Special
Access
Access Team
Access Scheme
ค่ะ ค่ะ
อืม
Special Access Scheme
Special Access Scheme
Scheme อ่
ค่ะ
นะคะ Access ก็คือการเข้าถึงแต่เป็นช่องทางพิเศษ
า ช่องทางพิเศษตัวนี้หมายความว่าอะไรอ่ะ
ช่องทางด่วน
ก็คือหมายความว่าตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นยาที่ไม่ได้รับการ เขาเรียกว่ายังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียนก็จริง แต่เป็นยาที่เขามีความมั่นใจว่าสามารถให้ผู้ป่วยใช้ได้ในช่องทางพิเศษ
ค่ะ อืม
โดยที่ไม่ต้องทำวิจัย
ค่ะ
แต่อันนี้เรามีผลการวิจัยเบื้องต้นแล้ว
ค่ะ
แล้วเราอ่ะก็เอามาต่อยอดใช้ผู้
อืม
ก็คือมีตัว
ป่วยในแพร่หลายมากขึ้น
ห้าซีซีนั่นแหละ
เรากำลังพูดถึงเรื่องของทางของคุณหมอเดชาอยู่ใช่ไหม
ห้าซีซีได้เก็บวิจัยมาแล้ว ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็น
อ่า
อ๋อก็ตอนเนี้ย
ขนาดบรรจุ สิบ ซีซี
ถือว่าเป็นน้ำมันสูตรแรกเลยละก็แล้วกันเนาะในประเทศไทยที่คนไทยได้ทดลองใช้แล้วก็ผลจากการที่ได้เก็บข้อมูลมาเนี่ยการตอบรับโอเคไม่มีเคสอะไรที่น่าตกใจอะไรต่างๆก็เลยเป็นที่มาของการต่อยอดเป็นสูตรต่อไปใช่ไหมคะ
สูตรที่เป็นพระเอกของวันนี้แหละครับ
ค่ะ
ที่ผมอยากรู้มากเลย
อืมที่เราจะพูดคุยกัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ตัวตำรับเบื้องต้นเมื่อกี้ที่ของอาจารย์เดชาเนี่ยจะเป็น
เออ
ค่ะ
ตำรับทางการแพทย์พื้นบ้าน
ค่ะ
ข้อดีของเขาก็คือเหมาะกับการที่ผู้ป่วยเนี่ยใช้ในขนาดต่ำแล้วก็เริ่มปรับขนาดตามความเหมาะสมของผู้ป่วยแต่ละราย แต่ส่วน
ค่ะ
ผู้ป่วยใช้ผู้ป่วยเริ่มต้น
ที่แถวหลัง
ใช่ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดหยดปรับปริมาณก็คือค่อยเพิ่มหยดเอาถ้าเกิดว่ามีอาการรุนแรงที่ต้องรับมากขึ้นเพราะว่าตัวนี้จะมีส่วนผสมน้อย
อ่า เออ เอออยู่ในกลุ่มของไมโครโดสยัง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งมีความปลอดภัยสูง
น้อยอยู่
ค่ะ
เออปลอดภัยสูง
ใช่ค่ะ
อ่า
ในส่วนต่อมาด้านหลังนะคะ เป็นน้ำมันกัญชาเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เราจะใช้ชื่อว่าตำรับเมตตาโอสถ แล้วก็ตำรับการุณโอสถนะคะ
ชื่อเธอดีมากชอบมากอันนี้สีเหลืองนี่คือ
ค่ะ สีเหลืองคือการุณโอสถ
การุณโอสถ
สีเขียวคือเมตตาโอสถค่ะ
แล้วก็ด้านนู้น เมตตาโอสถ
เมตตาโอสถคือ ซี บี ดี
ตัว ตัวนี้จะเป็นตัว จริงๆต้องบอกก่อนว่ามันมีสารแคนนาบินอยด์ในตำรับทั้งหมด แต่ว่าอย่างตัวเมตตาเนี่ยจะเป็นตัวที่เน้น
มีครบหมด
ที เอช ซี เด่น
เน้น ที เอช ซีเด่น
ซึ่งเราใช่ค่ะ
ทีเอส ซีเด่น
ซึ่งตัวนี้มันจะใช้ในการดูแลผู้ป่วยที่ต้องการการรับการรักษาแบบประคับประคอง ที่มีอาการพวกคลื่นไส้อาเจียนนอนไม่หลับ
ค่ะ อย่างเช่นผู้
อืม
ช่วยให้เจริญอาหารใช่ค่ะ
ป่วยติดเตียง ค่ะผู้ป่วยภาวะประคับประคอง
ก็จะเป็นการรักษาผู้ป่วยที่ประคับประคอง
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เองเราเน้น
อืม
ที เอช ซี เด่นมาก ก็คือตัวนี้เราอะกำหนดขนาดอะค่ะ
อืม
อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร
ค่ะ
ก็คือใน ซีซีหนึ่งเนี่ย หนึ่ง มิลลิลิตรเนี่ย ก็จะมีประมาณ ยี่สิบเจ็ด หยด คิดเป็นประมาณ สาม มิลลิกรัม per ต่อ drop ต่อหยดอะค่ะ
สามมิลลิกรัมต่อหยดในขณะที่สูตรแรกนะคะของท่านอาจารย์เดชาก็คือ
ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลลิกรัมต่อหยด
ศูนย์จุดศูนย์แปด เพิ่มมาเป็น
สามสิบเท่า
ประมาณ ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณ สามสิบ เท่านะคะจากสูตรแรกแต่ตัวนี้จะเป็น ที เอช ซี เด่นก็คือเน้นสำหรับภาวะของประคับประคองหรือว่าลดความเจ็บปวดใช่ไหมคะอันนี้จะเป็น
ค่ะ
ที เอช ซีเด่น
เป็นเชิงการดูแล
ถัดมาเป็นการุณโอสถ
การุณโอสถ
ค่ะ ตัวการุณโอสถเองเนี่ยเราจะเน้นเป็นตัว ซี บี ดี เด่นนะคะ ก็คือทำที่
ค่ะ
สิบ มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้จะอยู่ประมาณที่ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อหยดนะคะ
ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อหยด ซีบีดี
ใช่ค่ะก็คือทั้งสองตำรับต้องบอกก่อนเลยว่ามันยังมีองค์ประกอบของแคนนาบินอยด์ตัวอื่นๆ
อืม
แต่เราอะเน้นโฟกัสว่า เราต้องการให้ตำรับเมตตาโอสถเนี่ยมี ที เอช ซี เด่นตำรับการุณโอสถเนี่ยมี
ค่ะ
ซี บี ดี เด่น
คือทำความเข้าใจกันก่อนว่าคานาบินอยด์เนี่ยมันมีหลายตัวมากเลย
หลายตัวมากเลยค่าสารตรง
ใช่ค่ะในกลุ่ม
แต่เราพูดกันแค่สองตัวเป็นหลักนะ
ในของ
ซี บี ดีที
ค่ะ
เอช ซี แต่ตัวที่อื่นมันเยอะเราไม่พูดถึงแล้วกัน
ค่ะ ซึ่งในในตำรับเองเนี่ยก็จะมีผสมผสานทุกอย่างแหละแต่เพียงแต่ว่าจะเน้น
ถูกต้อง
ที เอช ซี เด่นหรือว่า ซี บี ดี เด่น ซึ่งสองตัวนี้ออกมาเนี่ยจริงๆดีมากนะ
อืม
เพราะในการเลือกใช้ให้กับเหมาะสำหรับเคสเนี่ยมันควรที่จะต้องเฉพาะเจาะจงแหละ
คราวนี้ตัว ซี บี ดี เด่นเนี่ยเราเหมาะกับผู้ป่วยประเภทไหนอะ
ตัวนี้ก็สามารถใช้เสริมการรักษากับตัวตำรับเมตตาโอสถได้เหมือนกันแต่
อืม ค่ะ
อืม
จะเน้นไปในทางเรื่องของระบบประสาทส่วนกลางเช่นเป็นการเรื่องของพาร์กินสันก็คือดูแลอาการพวกพาร์กินสัน
ค่ะ
อืม
อาการมีอาการโรคลมชักหรือเป็นเรื่องของผู้ป่วยที่มีปลายประสาทอักเสบ
อืม
ค่ะ
neuropathic pain นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็แล้วก็รวมถึงการทาในผู้ป่วยสะเก็ดเงินแล้วก็รับประทานในผู้ป่วยสะเก็ดเงินด้วยตัวนี้ก็จะเป็นในโรคอีกอีกอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ตัวที่สำหรับใช้ทาทานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สามารถเอามาทาด้วยได้ไหม
ใช่ค่ะ มีการใช้ทาในผู้ป่วยที่มีเป็นโรคสะเก็ดเงินด้วยค่ะ
อ๋อก็ใช้ด้วยใช้ควบคู่กันได้
อืม อันนี้เป็นการคิดค้นตำรับใหม่ไหมคะ
อาจารย์นะคะจะเป็นอาจารย์หมอแผนปัจจุบันก็คืออาจารย์สุภาพร
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ได้เหมือนคิดค้นตำรับตัวนี้แล้วก็ใช้ในผู้ป่วยของตนเองแต่ปรากฏว่าตำรับนี้ให้ผลการรักษาที่ดีเพราะว่าเป็นการเน้นขนาดความแรงสูง
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยเอามานำเสนอในคณะกรรมการยาเสพติดแล้วเขาก็พิจารณาว่ามันมีประโยชน์ต่อผู้ป่วย
ค่ะ
ค่ะ
ได้ลอง
ตัวหลักสูตรเข้มข้น สามสิบ เท่าเนี่ยมีการใช้แพร่หลายหรือยังครับ
ค่ะ
ตอนนี้ด้วยความที่ทางกรมนะคะก็ผลิตออกมาในรุ่นแรกก่อนรุ่นการผลิตแรกก็คือตอนนี้เราให้บริการที่คลินิกกัญชาของกรมของเราก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่คิดว่าภายในปีงบประมาณนี้ก็คือภายในก่อนตุลาเนี้ยน่าจะมีเพิ่มมาก
อื
ค่ะ
ขึ้น
ม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือรอทั้งวัตถุดิบนี่แหละที่จะนำเข้ามาทำมาผลิตอะนะคะเพราะทางเนี้ยก็จะเป็นหน่วยงานที่จะนำร่องในการทำต้นแบบออกมาแต่ว่าได้เริ่มมีใช้ไปบ้างแล้ว
มีใช้บ้างแล้ว
มีผลตอบรับที่ดีไหมคะ
พอผู้ป่วยใช้ไปผู้ป่วยที่เขาใช้ยาในขนาดต่ำไม่ค่อยได้ผลเขาก็จะรู้สึกว่าเขาโอเคลดอาการ
ค่ะ
suffer ของเขาได้แต่พอคราวนี้เขาก็จะมีการเหมือนแบบว่าติดตามอยากใช้ยาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็คือมีผู้ป่วยอีกหลายราย
อืม ค่ะ ไม่มี ไม่มีของ
ใช่ค่ะแล้วก็มีโรงพยาบาลอีกหลายแห่งที่รอการผลิตยาล็อตนี้เพื่อเอาไปใช้ในแต่ละโรง พยาบาล
Pain pain point คือผลิตไม่ทัน
ค่ะ ใช่ผลิตไม่ทันเพราะว่าวัตถุดิบด้วยค่ะค่ะ
ขาดวัตถุดิบ
เออถ้างั้นก็เอาของอาจารย์เดชามาหยดเยอะๆหน่อย
วัตถุดิบ
ใช่
ก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณเป็นแบบนั้นไป
ก็ก็แทนที่จะหยดหนึ่งหยดของตัวเข้มข้นก็หยดของอาจารย์เดชาสามสิบหยดสามสิบหยดสามสิบหยดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่
เลยอ่ะ
จะแล้วแต่ผู้ป่วยแต่ละคนค่ะ
อ๋อ
อืมถือว่าดีมากๆนะคะสำหรับสองสูตรนี้นะคะเชื่อว่าเมื่อถึงจังหวะที่สามารถที่จะนำมาใช้ได้อย่างแพร่หลายกับประชาชนเนี่ยก็คงจะทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าสองสูตรเนี้ยเขาออกมาเพื่อที่จะเฉพาะเจาะจงเลยค่ะว่าสูตรนี้เหมาะสำหรับโรคอะไรภาวะอย่างไรอีกสูตรหนึ่งจะใช้อย่างไรหรือแม้แต่บางโรคเนี่ยหรือบางภาวะใช้ทั้งคู่รวมกันก็ได้
อืม ทั้งกินทั้งทาด้วยก็ได้เออสะเก็ดเงินเออ
ใช่ไหมคะ ทาได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะการุณโอสถเนี่ยเราขออนุญาตไว้สำหรับทาด้วย
อ๋อเฉพาะการุณเนาะใช้ทาได้ด้วยก็พวกสะเก็ดเงินอะไรต่างๆ
อืม
ค่ะ
เหล่านี้
ผมมองว่าการพัฒนาจากตัว
อืม
ของอาจารย์เดชาเป็นตัวเข้มข้นเนี่ยเป็นการพัฒนาที่เห็นชัดนะก้าวกระโดดของวงการการแพทย์นึกออกไหมครับผม
ค่ะ ใช่ ในด้านของ
กัญชาแทนที่จะเป็น microdose ยอมอัดไปอีกสามสิบเท่าเพื่อจะให้ให้ใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้นและให้เห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้น
กัญชาทางการแพทย์ด้วย ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม นี่ก็คือนะคะทั้งหมดนะคะของภารกิจนะคะของกองงานนี้นะคะ ที่เป็นกองงานหลักเลยค่ะในการที่จะทำยาแบบนี้นะคะออกมาให้กับเราแล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นการนำเอาแผนพื้นบ้านหรือว่าแผนไทยเนี่ยยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้น คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะว่ากองนี้เขาก็จะมีการพัฒนานำร่องในเรื่องตัวยาสูตรต่างๆเนี่ยออกมาอีกเพื่อที่จะให้ตอบรับกับความต้องการในประเทศไทยของเราตอนนี้ด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ทั้งเภสัชกรหญิงนะคะแล้วก็
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แพทย์แผนไทยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ และเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะในเรื่องของกัญชานะคะ ต้องติดตามที่นี่นะคะ Cann Society ค่ะ
อย่าลืมติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเรานะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีเลยครับ
สวัสดีค่ะ